ครับผมจรัญ จันยากรนะครับ อยู่ ตำบลตะหูครับเขตอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เลี้ยง ตั๊กแตนมากี่ปีแล้ว นานเท่าไหร่แล้ว
ยังไม่ถึงปีครับผมเริ่มเลี้ยงช่วงเดือน มิถุนายน
อะไรทำให้สนใจการเลี้ยงตั๊กแตน
ผมว่าผมดูแล้วมันเป็น เลี้ยงง่ายดีครับเพราะว่ามันปลอดสารเคมีด้วยเพราะว่าตั๊กแตนมันเจอเคมีมันตายก่อนเรา
อ๋อ
กินหญ้าอย่างเดียวหญ้าปลูกก็ได้หญ้าทั่วไปก็กินแต่ แล้วก็หาสายพันธุ์ที่มันมีโปรตีนเยอะก็เป็นพวก
เริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นจริงๆพี่ชายสั่งมาก็กลัวโดนหลอกเหมือนกันช่วงนั้นมันจะมีเฟซปลอมมาด้วย มีแต่ชื่อส่งมาอาจจะไม่มีไข่มีนิดเดียวอะไรเงี้ยก็โชคดีตอนนั้นส่งมาอยู่ในโซนอำนาจเจริญ สั่งมาก็ขีดหนึ่ง ก็ได้มาเฉพาะไข่แล้วก็มา
นี่คือไข่ตั๊กแตน
ฟักเอง เขาบอกว่าจะเอาแบบฟักหรือว่าจะฟักเองก็เอาแบบมาฟักเองเขาก็ส่งมาให้เขาบอกว่าหาดินทรายมาใส่กระบะกล่องเอาไข่โรยหน้าใช้ขุยมะพร้าวหรือว่าขี้เลื่อยก็ได้ผสมทรายนิดนึงแล้วก็กบหน้านิดนึงประมาณสัก2 เซนแล้วก็ลดความชื้นตากแดดประมาณสัก 7-10 วันหน้าร้อน 7-10 วันเขาเพาะหลังจากเพาะลูกอ่อนออกมาก็จะมีเม็ดขาวๆเป็นเม็ดทรายเป็นสีขาว ฟูขึ้นมาให้เราเห็นแล้วก็เอาไปใส่ อนุบาลก็จะเป็นกรงเล็กๆขนาดสัก แล้วแต่เราสะดวกทำแล้วก็เย็บมุ้งสีฟ้าตอนนั้นให้เข้าไปอยู่ข้างในพอมันออกมันก็จะเต้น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 ออกมา เต็มไปหมดเลยในภายในประมาณสัก3 วันถึง5 วันนี้ก็ออกเกือบหมดแล้วแต่เราก็ทิ้งไว้นั่นแหละเผื่อมันมีหลงเหลือบ้างก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นก็ ให้อาหารไปก็คือหญ้าอย่างเดียวให้อาหารตั้งแต่วันแรกแต่มันก็ยังไม่กินหรอกมันจะกินวันที่2ที่3เริ่มกินไปเรื่อยๆให้ไปถึงให้มันอาศัยบ้างหรือจะใช้ใบกล้วยอ่อนรองพื้นเพื่อจะได้มันออกมามันเต้นลงไปหัดกินหัดเราก็จะได้มองเห็นด้วยการป้องกันคือไม่ให้มดขึ้นเราก็จะยกพื้นสูงขึ้นมาหาขวดน้ำ รองไอ้มันจะเป็นเหมือนตะแคร่นะทำให้มันยกสูงขึ้นเพื่อป้องกันมดเพราะไม่ให้มดขึ้นง่ายช่วงออกแรกมดจะมารบกวนมากก็คือระวังช่วงนั้นแต่ถ้ามันโตสักพักหนึ่ง7 มื้อ 7 วัน10 กว่าวันขึ้นไปนี่ก็สบายแล้วมดก็ไม่ได้กวนเต้นนี้ได้แล้ว หลังจากนั้นก็คือเราให้หญ้ามันจะออกปีกนะแต่ละรุ่นถอดคราบออกปีกออกปีกออกปีกไปเรื่อยๆประมาณสัก5 ครั้งอายุมันจะ60 วันอายุการเติบโตจากวันที่ออกจากไข่60 วันแต่การจับบริโภคนั่นก็คือจะเป็นช่วง45 วันจากแรกเกิดถึง
เออ
30 วันนี้ก็คือมันจะถอดคราบเรื่อยๆวันที่30จะเป็นปีกจริงปีกแข็งอ่ะปีกที่สามารถบินได้5
แล้วไม่สิ
ครั้งออกจากปีกแข็งแล้วเรารอดูมันจะจับคู่มันก็จะเริ่มร้องบ้างจับคู่สัก5 วันเพื่อผสมพันธุ์หลังจากนั้นประมาณวันที่35แล้วก็หาทรายมา ทรายไปใส่ไว้ในกรงเราให้มันไข่ในทรายกระบะทรายไม่มีกระบะก็ ทรายใส่ถุงปุ๋ยก็ได้ปาดครึ่งแล้วก็ใส่ทรายเข้าไปรดน้ำชุ่มมันมาประมาณความชื้นสัก 50% แล้วก็กองไว้มันก็จะมา ไข่ลงหลังจากไข่ลงแล้วสัก3 วัน 5 วันแล้วแต่เราสะดวก3 วันแล้วก็เก็บไข่ อาจจะใช้ตะแกรงร่อนหรือว่า ตะกุยเก็บเอามาทีละก็ได้แล้วแต่สะดวกถ้าจะมีตะไคร่ก็ตะไคร่มาร่อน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 เสร็จแล้วค่อยเอากลับไปไว้ให้ไข่อีก ถ้าอยากได้ไข่รอบต่อไป ถ้าไม่อยากได้ไข่ก็จับจำหน่ายตัวก็ได้ช่วงประมาณสัก35 วันหลังจากนั้นมันก็จะเริ่ม ไข่มันจำนวนจะลดลงอายุมันก็ถึงแค่60 วันมันก็จะเริ่มตายอายุวงจรมันอยู่ประมาณนั้นปัญหาเรื่องกลัวจะไปแพร่พันธุ์ผมว่าปัญหานี้ น้อยมากนะเพราะว่า มันออกไปจากกรงผมนี่นกบินว่อนโอบกินมดอย่างเงี้ยมดคันไฟอย่างเงี้ยจะเป็นตัวมากถ้ามันไม่มีที่อยู่โดยปลอดภัยครับผมประมาณนี้
ไปขายยังไงตอนนี้ขาย
ขายก็ขาย
ไข่หรือขายตัว
ไข่ แรกๆได้ขายไข่อยู่นะผมได้ขาย ช่วงนั้นช่วงซื้อมัน1,000ได้ขาย 700ไม่ใช่กิโลละหมื่นขีดละ
กิโลละพัน กิโลละหมื่นไข่มันเนี่ยนะ
กิโลละหมื่นไข่มันซื้อมาขีดละพัน
ขีดละพัน
ผมเริ่มต้นจริงๆก็มีผมทำหลายรุ่นมันก็เลยหลายพัน
อ่า
แต่ไม่ถึงพันเราก็ให้ขีดละ900 ขีดละ900
อืม
2 ขีดแล้วก็1,000แล้วก็อีก900อีก ผมเริ่มต้นประมาณ 4,000 ช่วงแรกผมอยากให้มันมีหลายรุ่นนะไม่ได้รอ แต่ผมก็ได้ทุนคืนอยู่หรอกผมก็ได้ขายไข่ไปหลายรุ่นอยู่ แต่ผมได้ขายไข่700 บาท ก็ได้ทุนคืนทั้งหมด
ขีดละ700ตอนนี้
ขีดละ700แต่ว่าณปัจจุบันก็ เริ่มซาแล้ว
อืม
ว่าเพราะเอาไข่ครั้งเดียวเราก็ขยายพันธุ์ได้
อืมอืม
มันก็เลยตลาดก็เลยจุดนั้นก็เลยซาไป ก็ช่วงนี้ก็คือเน้นขายตัว ขายกิโลละ350หน้าฟาร์มอย่างเงี้ย ก็เขาก็มาซื้อวนไปวนมาซื้อจะมีลูกค้าประจำมาจับขายได้ยังเขาก็บอกเอามาส่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขายตามเนี่ยหมู่บ้านตามตลาดนัดอย่างเงี้ยก็โอเคครับ จริงแล้วก็พูดตามจริงแล้วมี ไม่เหลือนะขายไม่ทันก็ว่าได้เพราะว่าแรกมันก็มีคนทำร่วมกันอยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็เนื่องจากหญ้า ในพื้นที่มันเริ่มจะหายากมันไม่สะดวกที่จะมาลดน้ำเพื่อเอาหญ้าไปให้ตั๊กแตนมันเหมือนต้นทุนมันสูงขึ้น มันไม่เหมือนหน้าฝนหน้าฝนมันหญ้ามันหายาก
ทีนี้ถ้าคนอยากติดต่อซื้อนี่ ติดต่อได้ยังไงบ้าง
เป็นผู้จรัญญากร
จรัญจันยากร
ครับผม
โอเค
เบอร์โทรศัพท์ก็ 0909165613 ครับผม
โอเคโอเคขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ